สวัสดีจ้าวันนี้เก็บผักกาดสนิมนะคะ นี่ยอดงามอ่ะ นี่ กินกับตำบักฮงเดี๋ยวมันนี้สิเอาไปกินกับตำบักฮงเด้อจ้ะ ตำมะละกอ อืม อืมพี่น้องยอดงามแฮง เดี๋ยว พูด ต้นไปเก็บมันหันก่อน ผักกาดพะนิมอัน ผักกาดสนิมนี่เวลาเขาลอกออกแล้วเขาไปต้มหวานหวานพี่น้องมันหวานคือกวางตุ้งนี่เลย เห็นว่าต้น ใช่ไหม เอา มาแมนก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนอ๋อผักขมตัวเนี่ย เอาแม่บ้านนี่ <laughs> โอ้ยพี่น้องข่อยพ่อผักขมแต่มันก็ คือต้นมางามแต่เนี่ยผักขมได้เนี่ย โอ้ยแต่แม่เขาไม่สวยแต่เยอะอยู่นะ เอา คือดีแท้ อืมผักขมฝรั่งจิม โอ้ยเนี่ย แต่ว่าก็ต้นไม่หวานไอ้ต้นไม่สวยเลยเนี่ย เอาเอาเก็บผักขมด้วยบัดพี่น้อง ผักขมผักขม เอาได้ใบหยังมานำเนาะบัดนี้ ผักขมฝรั่งพี่น้อง โอ้ยคือบ่ต้นงามๆให้กันเนี่ย เนี่ยอันนี้แซ่บๆคือผักขมมันเฮาเลยเด้อจ้ะ เก็บไปผสมกับอันนี้ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เหมือนต้นไอ้นั่นเลย เนี่ยผักขมพี่น้อง ผักขมแหม ต้นน้อยๆก็แซ่บอยู่ดอกเอาคือติดขึ้นมาเนาะหากมันก็ได้ อืม อืม นี่ค่ะผักขมค่ะเอาจักกำหนึ่งพี่น้อง เอาปลายแล้วอ๋อ มันมันจะเกิดอยู่ตามดินนี่ไงแต่ว่าทำไมมันไม่งามเลยเนี่ย เออมันจะเกิดตามดินเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อตั้งกล่องไม้ก่อน นี่เห็นไหม ไอ้ผักอันนี้มันจะขึ้นตามดินที่เขาเอามาปลูกใหม่จ้ะ ดินที่แบบว่าเขาเอามาเทใหม่ไหม เนี่ย เนี่ยดินเนี่ย เอาคือมีผักซี่ลาวนำพอแม่นบ่แม่นดอกไม้ นะพี่น้องผักขม คือผักขมบ้านเฮาแหละ อืม มองเดียวเลย <laughs> อาสิเก็บผักกาดสนิมได้กอเดียว มาเจอผักขมเก็บผักขมก่อน เก็บผักขมก่อนนะคะ แล้วค่อยไปต่อ พี่น้องเอ้ยนี่ อืม ผักขมฝรั่ง รสชาติมันก็คือผักขมบ้านเฮาเลยจ้ะ รสชาติเหมือนกันเลยนะ อืม โอ้ยแต่ต้นมันบ่อวบแหม ต้นมัน อ่อนๆจั่งซี้นะ โอ้ยรถไฟไปอีกแล้วเนี่ยคันนี้มาจากเหนือทั้งเหนือด้วยจ้ะ เนี่ยรถไฟ เออเข้าสต็อกโฮล์มค่ะ เดี๋ยวนะจ้ะ ใช่ก็ล่อไป จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดินมันอันเขาเอิ้นหยังดินมันร่วนบ่เวลาเขาดึงขึ้นมันก็สิขึ้นมาเบิดหากมันแหมจ้ะ มันต้นน้อย อืม อืม โอ้ย อืม พี่น้อง ต้นนี่น้อยคิงคิง นี่ เกิดเป็นจุ่มอยู่นี่ละ โอ้ยพี่น้อง เอา ซ้ำนี่กับพ่อบ่นี่ พ่อบ่นี่คุณชายรอแล้ว นี่พี่น้อง เนี่ยนะ เนี่ยลักษณะใบเขาเหมือนผักขมบ้านเราแหละ เนี่ยพี่น้องใบมันคล้ายๆกันเลยจ้ะ โอ้ยซ้ำนี่ก็พอและล่ะ พวน่ะ เอาถุงอยู่ใส่ละ พี่น้องซ้ำนี่พอแล้ว ใส่ถุงค่ะไปละค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า